กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ยังอยู่ในเกม We Play นั่นเอง ซึ่งผมก็จะมาสอนทุกคนเล่น We Play อย่างเงี้ยครับ ถ้าจะโหลดก็โหลดได้ที่แอป Not อะไร on off แอปอะไรสักอย่างจำไม่ได้ละ แอปนะครับ แอปนี้เลย Play Store ไม่รู้ ใช่ กดไปคำนี้ปุ๊บ แล้วมันจะเป็นรูปอย่างนี้ครับ แล้วกดเข้าไปเลยนะครับ มันก็จะเป็นหน้าปกนี้ แต่ถ้าจะ ผมจะมาดูว่ามันมีอะไรบ้าง อย่างแรกคือหมาป่าอวกาศ ซึ่งผมจะเล่นในคลิปหน้า แย่งเมนร้องเพลงก็คลิปหน้าเหมือนกัน อูโน่ผมเล่นไปแล้วนะครับ เล่นไปเลยลงคลิปก่อนที่จะมาลงคลิปนี้ ที่จะสอนเล่นนะ โอเค งั้นก็มาดูกันเลยว่ามันมีอะไรบ้าง ขั้นแรกให้เรากดไปที่ปาร์ตี้ว่ามันมีอะไรบ้างเลย อย่างแรกครับ บ้านเกียรติยศ คือมันจะให้เราเติมครับ แต่พี่ไม่มีตังค์เติม ต่อไปก็รับขวัญผู้ใช้ใหม่ นี่ครับ คือต้องให้เราเติมอะ เติมอย่างเดียวเลยอะ ก็ให้เติมอย่างเดียวอะ 35 บาท ราคาเดิม 105 นะครับ บิงโบนัส มันคืออย่างนี้นี่เอง โอ้โห เพลง ไปต่อที่เวิร์กช็อปเค้กกันดีกว่า โอเคนะครับ ผมจะมาสอนเวิร์กช็อปเค้กนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนผมสอนเนี่ย ให้เรากดตรงนี้ แล้วมันจะมีให้เราอย่างนี้ ให้เรากดเริ่มไป รับอย่างนี้ไป โอเค แล้วก็อย่างต่อไป ไอ้ quest ที่สองนั่นก็คือ quest นี้ เรียกกัน ส่งคำอวยพรให้กับให้สตาร์ นั่นคือการที่เราต้องส่งคำอวยพรให้สตาร์ อย่างนี้ คลิก แต่ขี้เกียจพิมพ์ก็สุขสันต์วันเกิดนะฮะ อย่างนี้ ไปอย่างนี้เลย เราก็จะได้มาอย่างนี้ และอย่างต่อไปนะครับ มันก็จะคือ เพิ่มสตาร์เป็นเพื่อน นั่นคือกดไปที่ตัวของสตาร์เนี่ย ตรงเนี้ย แล้วกดเพิ่มเพื่อนตรงนี้ มันจะมีเพิ่มเพื่อนตรงนี้ นี่ครับ แล้วก็มันก็จะมีนี่ขึ้นมาอย่างนี้ แล้วกดรับไป แล้วถ้าภารกิจสุดท้ายคืออยู่ในห้องแชทกับไอ้นั่น 10 นาทีนะครับ แต่ผมก็จะยังเนาะ อย่างต่อไปนะคืออบเลยนะครับ กดที่อบปุ๊บ อบแม็กไปเลยนะ กดยืนยัน <coughs> เราก็จะได้เค้กมา แล้วก็อันนี้ครับ โอ้ย เสียงแหบ เป็นไรไม่รู้ เสียงอาจจะแหบหน่อยนะครับ โอ้ย อย่างต่อไปคืออันนี้นั่นเองนะครับ <coughs> โอ้ย มันก็จะให้เรา คืออะไรสักอย่างเนี่ย ให้เราทำอะไรสักอย่าง ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ต่อไปก็คือโล่แห่งสังกัด มันก็คือมันจะให้เราสร้างสังกัดประมาณ 1,280 บาท ไม่ครับ คือต้องใช้เหรียญเนี่ย เหรียญที่เรามีกันนะ แบบ ขาวโบ๊ะขาวโบ๊ะเลย กดเข้าร่วมสังกัดปุ๊บ มันจะมีหน้าขึ้น โอเคครับ ก็แค่นี้นะฮะ ก็ผมก็จะมาสอนอย่างต่อไปนะฮะ นี่คือการสอนเข้าร่วมกับเพื่อน เข้าร่วมกับเพื่อน มันจะมีปุ่มสีเขียวตรงนี้ ให้เรากดเข้าร่วมไปเลย นี่ อย่างเช่นผมเข้าร่วมสตาร์กับสตาร์นั่นนะฮะ นะฮะ ทีมนั้นนะ ที่แบบผมก็จะไม่มี นี่ อย่างนี้ครับ แล้วเราก็กดขึ้นไปเลย อย่างเช่นผมเข้าตามอาจารย์
<laughs> น้องลาวากลัวทำไมอะ
เข้าตามอาจารย์นะเดี๋ยวอาจารย์หายเหี้ยกูเบียวด้วย เป็นแมวสักแป๊บนึงกัน โอเค ก็มาจะเป็นแบบ ถ้าลืมสอนไป การเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนรูปนะครับ ก็คืออย่างเช่น ผมจะเปลี่ยนรูปเราก็เปลี่ยนตรงนี้ ถ้าจะเป็นชื่อเราก็มาเปลี่ยนตรงนี้ อย่างเช่นผมจะเขียนว่าปอน P O T V อย่างนี้ครับ นี่คือช่องผมนั่นเองครับ มันก็จะขึ้นอย่างนี้ แต่ถ้าจะให้ใช้รูป เช่น ผมใช้รูปปกผมเลยนะ เดี๋ยว ใจเย็นนะ อย่าคิดอะไรเกี่ยวกับพวกนี้ อ๋อ นี่ งั้นผมก็จะประมาณ นี่ครับ นี่คือรูปปกของผม นะนี่ เราก็จะได้รูปแบบเป็นรูปของเราเลยแบบเป็นรูปที่เราจะทำเลย อย่างเช่นผมเข้าตามจานไปนี้
จุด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 
เราจะนั่งตรงนี้ได้ ผมจะไม่สอนนะ
คู่ชีวิต
มันจะมีตรงนี้
งงงงงง
แต่ใช่จะติดตาม
อยากไป
ตรงนี้ เออนะฮะ สีฟ้าแต่ผมจะไม่กดนะ
นั่งเสือก
โอเคครับ ผมก็จะไปที่
นั่งเสือกทำไม
อื่นนะ ผมก็จะมาสอนทุกคนทำช่องแชทนั่นคือมันจะมีโหมดทั่วไป โหมดอัปโหลด โหมดประมูล แล้วก็โหมด YouTube นะครับ เพลง เกม แชท เกะวันเกิดนะฮะทุกคน ไม่ไอที่ผมจะเข้าอันนี้ก่อน ผมจะมาสอนนะฮะ นั่นคือมันจะมีรูปอย่างเงี้ย ถ้าเราจะกดสุ่มอ่ะ นี่เราจะกดสุ่มนี้ แล้วก็จะมีพวกแจกเปาวาดรูป วาดอะไรนะฮะ แล้วก็จะเปลี่ยน ถ้าจะเปลี่ยนนะฮะ ก็กดตรงนี้ แล้วกดไปที่ตรงนี้ นัดบอร์ดก็ไม่มีอะไรมาก กดเริ่ม กดอะไรไปงั้นนะ เออ แล้วก็มานี่ครับ ก็คือประมูล เราก็จะประมาณนี้ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะ ก็คือห้อง YouTube มันจะให้เราดูแบบผู้ดูพวกวิดีโอนะฮะ เออ แล้วก็รับกิจกรรม รับอะไร ให้มันรับตรงนี้ เออ นี่ตรงนี้ก็ได้ รับตรงนี้แล้วมันจะมีไอ้แท็บตรงนี้ให้เราทับเก็บพวกภารกิจให้ครบ แต่กว่าจะครบมันก็ยากนะ แต่ถ้าจะเปลี่ยนชุดกดมาที่ฉัน แล้วก็กดไปที่สุ่มรางวัลฟรีนะครับ ผมจะไม่กดเข้าไปนะ กระเป๋า เออ ในกระเป๋ามีประมาณน่ะ ในข้อความสามารถทักแชทกับเพื่อนได้เลย นี่ เช่นผมทักหานี่นะฮะ ทักไป ทักไปมั่วๆ เออ อย่างเงี้ย เออ ทักไปอย่างเงี้ย มันก็จะได้แบบประมาณนี้นะครับทุกคน มันก็จะขึ้นประมาณเนี้ย โอเค แค่นี้นะฮะ ก็จะมาสอนทุกคนเล่นพวกเกมพวกนี้ก็ทีหลังนะฮะ ไอ้พวกที่เกมที่ผมยังไม่รู้จักผมก็จะยังไม่ไอ้นั่น โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบายทุกคน จึง